ดยโสธรนะคะ ไปเบิ่งเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของขยะนั่นเองนะคะ โดยจังหวัดยโสธรเพิ่นมีการขับเคลื่อนเรื่องของการเคลื่อนที่นะคะ จังหวัดสะอาดอย่างยั่งยืนนะคะ มีการร่วมพลังเรื่องของการคัดแยกขยะแลกบุญ ลดปัญหาเรื่องของขยะ และก็ลดเรื่องของก๊าซเรือนกระจก แถมยังได้บุญนำค่ะ โดยนายสุวัฒน์ เข็มเพชรค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรก็เป็นประธานรับมอบแต้มบุญจากหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ห้างสรรพสินค้า และก็สถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการคัดแยกขยะแลกบุญ ประจำปี 2567 เทื่อที่ 3 โดยมีสำนักงานนะคะ จังหวัดยโสธร ท้องถิ่นจังหวัดยโสธร ผู้อำนวยการทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมจังหวัดยโสธร หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ ผู้จัดการห้างร้านภาคเอกชน สถานศึกษาและก็สื่อมวลชนเข้าร่วมงาน ณ หอประชุมจังหวัดยโสธร ศาลากลางจังหวัดยโสธร ทั้งนี้นะคะ โครงการคัดแยกขยะแลกบุญปี 2567 ก็เป็นกิจกรรมที่ให้ทุกหน่วยงานได้ร่วมสะสมแต้มบุญด้วยการนำขยะรีไซเคิลมาจำหน่าย เมื่อจำหน่ายได้ 1 บาทก็เท่ากับ 1 แต้มบุญ เพื่อที่จะให้ทุกหน่วยงานได้ร่วมกันคัดแยกขยะ และก็นำขยะรีไซเคิลนะคะ มาจำหน่าย เป็นการลดขยะ ลดปัญหาสิ่งแวดล้อม และก็ยังเป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ส่วนร่วมนะคะ การร่วมบริจาคสะสมแต้มบุญนั้น เงินที่ได้ก็จะเอาไปซ่อยเหลือผู้ด้อยโอกาส และก็ใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศล โดยในมื้อนี้ก็เป็นการจัดกิจกรรมเทื่อที่ 3 และก็มีหน่วยงานเข้าร่วมจำนวน 36 หน่วยงาน สะสมแต้มบุญรวมจำนวน 4,366 แต้มบุญ สามารถที่จะลดภาวะเรือนกระจกได้ 4,766 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า โดยจังหวัดยโสธรได้มีการส่งเสริม และก็สร้างความตระหนักรู้แก่ประชาชน ให้ฮู้จักเรื่องของการคัดแยกขยะมูลฝอยด้วยตนเอง ภายใต้แนวคิดที่ว่า ใครเป็นผู้ก่อขยะนะคะ ผู้นั้นมีหน้าที่รับผิดชอบในการที่จะจัดการขยะนะคะ และก็มีการนำหลัก 3R ก็คือ Reduce Reuse Recycle ให้จังหวัดยโสธรเป็นจังหวัดสะอาดอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ